ค่ะ เมื่อนี้หมอยาหักไม้สิพามาเตรียมอุปกรณ์ต้มน้ำมันว่าน108ค่ะ ทอดของพุ่มปัญญาพ่อแม่ครูบาอาจารย์เฮาเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นว่านค่ะ ว่านนอนไตหยาบ อันนี้บ่แม่นว่านเป็นชะลูดค่ะบำรุงหัวใจ อันนี้แฝกหอมค่ะก็เป็นส่วนหนึ่งที่ว่านแฝกหอมก็ว่าได้เนาะค่ะเป็นว่านหนึ่งด้วยกันว่านแฝกหอมนี่ค่ะบางคนอาจสิบ่รู้จักเนาะค่ะเนาะอาจสิได้ยินตั้งแต่ในตำนานอันนี้ล่ะคือแฝกหอมค่ะเป็นส่วนหนึ่งของการใส่น้ำมันว่าน108เฮาที่ผ่อนคลายบำรุงสมองบำรุงประสาทเวลาเฮาได้กินสิเฮ็ดให้รู้สึกสดชื่นค่ะลมเลือดลมก็สิแล่น อันนี้ ยังซิมใบเสลดพังพรเนาะเสลดพังพรตัวนี้ตัวเมีย ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของทาสิวทาแผล ทาขี้เข็บแมงงอดตอดปลาดุกฟัก อสรพิษต่างๆเนาะค่ะเนาะ มันสิแก้พิษถอนพิษได้ อันนี้ก็ว่านไฟค่ะส่วนมากว่านเฮาว่านไฟหนาดมอนค่ะอันนี้เป็นใบค่ะเป็นพวกจำพวกใบก็มาสับมาซอยให้มันละเอียดเนาะค่ะ อันนี้ไม่ไหวใบเปาะป้าเปาะหอมว่านไฟ ว่านหางช้าง ใบว่าน ข้นว่านจอด ตัวนี้ก็สิเป็นว่านที่เฮาสับซอยแล้ว มีดอกมหาหงส์ ดอกมหาหงส์เนาะก็สิใส่อันนี้เป็นส่วนหนึ่งค่ะที่เราให้ฟังมีว่านข้นว่านจอดว่านธาตุเอ็นเหลืองมาเหลืองมาทองขมิ้นกะสิมีขมิ้นอ้อยขมิ้นชัน ขมิ้นขาวผสมกันขมิ้นกะสิหลายขมิ้นเนาะค่ะใส่กัน ว่านมาขาวมาทองมาเหลืองมาขาวมาห่อ ว่านไฟว่านไฟใจดำว่านไฟ ไผ่เหลือง ว่านพญามือเหล็ก หลายว่านใส่กันว่านมหากำลังว่านมหาอุดมว่านเพชรเพชรน้อยเพชรใหญ่เปาะปลาเปาะบ้านเปาะน้อยเปาะใหญ่เนาะค่ะใส่กันหมดทุกว่านว่าน ทรหด ดอกกระเจียวป่า ว่านสอนหน้าลาย หลายว่านอันนี้ก็เป็นเพียงบางส่วนอันนี้เป็นว่านมหาหงส์ค่ะดอกของว่านมหาหงส์เอาทั้งหัวทั้งดอกค่ะกะสิซอยแตงกิน ใส่แล้วค่ะน้ำมันบักพร้าวที่เดือดแล้ว เราให้น้ำมันเดือดก่อนเราจังใส่ ที่เป็นว่านที่เป็นหัวว่านก่อนค่ะ แล้วพวกหัวว่านนี้เคี่ยวจนกรอบจนเหลืองจน สารที่เป็นยาจากว่านนี่ออกมาเบิดก่อน เฮาก็กรองเอาหัวว่านออกเฮาจังเอาใบเอาพวกจำพวกใบใส่ที่หลังค่ะ เพิ่นบอกว่าใบว่านนี่เนาะหน้าฝนนี่มันสิขึ้นใบ มันสิขึ้นใบเพราะฉะนั้นเฮาต้มน้ำมันว่านเฮาก็ต้องเอาใบมันใส่น้ำค่ะเอาใบแล้วก็เอาต้นใส่ ทั้งลำต้นทั้งหากเลยในส่วนของว่านไฟก็สิแก้บวมไฟไหม้น้ำห้อนลวก เป็นบวมเป็นปวด พวก ใบก็สิมีใบเอ็นอ่อนใบดูกไซใบไข่เน่าเนาะค่ะบำรุงกระดูกเส้นเอ็นเฮาได้ไปน้ำกันพร้อม ที่มันที่ว่าอันนี้ก็เป็นต้นเนาะลำต้นนี่เฮาก็บ่ทิ่มอันนี้ลำต้นของว่านขิงปลาเนาะค่ะเนาะขิงแดงขิงเหลืองเฮาก็ใส่น้ำกัน ขิงพวกกระชายปลา ว่านขิงแห้ง ว่านขิงแห้งเฮาก็ใส่ เข้าไปพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะ คาถาสิเฮาสิระลึกก็คือเฮาสวดคาถาระลึกถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์เฮาปู่หมอชีวกโกมารภัจ ร่วมพลังจิตพลังใจสืบทอดภูมิปัญญาโบราณเฮาให้มันได้ให้มันมีความศักดิ์สิทธิ์ใจแล้วก็มันเศร้าเจ็บเศร้าปวดเศร้าเคล็ดเศร้ายอกนะคะเนาะ ปวดหลังปวดเอวปวดขา ปวดหัวปวดประสาทนะคะได้เบิดค่ะผ่อนคลาย สับหวานขิงแห้งทุบๆสักนะ ทุบๆทุบแล้วก็สับ อันนี้ว่านขิงแห้งเป็นว่านที่หายากค่ะว่านแต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เฮาอันนี้เฮาอาจสิปวด ขารู้สึกชาตามมือจังซี่น่ะมันเป็นหยังจังบ่เซามันเป็นลมส่วนละเอียดเนาะ ภาษาสมัยใหม่เพิ่นก็สิว่าช่องว่างระหว่างร่างกายของเฮานี่ล่ะมันขัดมันติดคือปลายประสาทมันอักเสบประมาณนี้ล่ะเลือดลมมันบ่รวงบ่แล่นเส้นลมมันบ่เสมอกัน อันนี้ว่านขิงแห้งเป็นว่านศักดิ์สิทธิ์เฮาก็ใส่กันเบิดทุกอย่างอะค่ะขิงแห้งขิงบ้านขิงธรรมดาขิงใหญ่ขิงน้อยก็ใส่กันเบิดขิงทรายขิงแดงขิงเหลือง ว่านร่อนทอง ก็ใส่ กันให้มันครบ108อย่างค่ะทั้งหวานทั้งสมุนไพร อันนี้เขาใส่แล้วเขาก็คนเพื่อบ่ให้ติดก้นหม้อนะถึงปกติมันมีว่านไฟมันก็สิบ่ติดดอกแล้วก็สิบ่ไหม้หม้ออีกพร้อมเขาตั้งไว้เคี่ยวไว้2 มื้อ 3 มื้อมันก็บ่ไหม้หม้อค่ะเพราะมันมีว่านไฟ มันมีว่านไฟแล้วก็ว่านไฟใจดำแล้วก็ว่านพญามือเหล็กพวกนี้สิบ่เฮ็ดให้ไฟไหม้หม้อนะคะ เขาต้มจนแห้งจนกรอบขนาดใดมันก็สิบ่ไหม้ ค่ะสำหรับคลิปนี้หมอยาฮากไม้ก็ขอฝากไว้ เท่านี้เนาะค่ะแล้วก็สิมีตอน2ค่ะบัดต้มแล้วเนาะค่ะน้องบัดปัจจุใส่ขวด นะคะเนาะ ก็สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้หมอยา ฮากไม้นำมาฝาก การต้มน้ำมันว่าน108สวัสดีค่ะ